จากตอนที่ผ่านมาน้องๆได้เรียนรู้เรื่องของแรงดันอากาศโดยเราทดลองปล่อยลูกโป่งแรงดันของลมที่ออกมาทำให้ลูกโป่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเราได้ตั้งโจทย์ให้น้องๆประดิษฐ์รถพลังลูกโป่งจากวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวสำหรับการวิ่งให้ไกลที่สุดไปพบกับการแข่งขันรถพลังลูกโป่งกันเลยครับ สำหรับกติกาการแข่งขันก็คือให้ทั้งสองทีมสลับกันปล่อยรถพลังลูกโป่งให้วิ่งออกไปให้ได้ระยะทางไกลที่สุดโดยให้แข่งขันสามรอบแล้วเลือกรอบที่ไกลที่สุดทีมไหนได้ระยะทางไกลกว่าเป็นผู้ชนะครับ
ห้า
สี่สา
สี่ สาม
มสองหนึ่ง
ปล่อยเลยอ่าโอเค
อ่าแต่ไกลอยู่นะ
โอ้ไปได้ไกลเลย อ้าวหยุด
อ่าอยู่ตรงนี้
เท่าไหร่นะครับพี่เอ๋ยสี่เมตรกับอีกสามสิบสองเซนนะครับห้า
ห้า สี่
สี่
สามสอง
โอ้โหไปเร็วเลยลบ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  น้องๆขยับสองเก้าครับสองเก้า
สี่เมตรสี่สิบสอง
โอ้ยสี่เมตรสี่สิบสองเซนห่างกันสิบเซน
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ปล่อยเลย โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลยพี่เอ๋ย
โอเค
โอ้ยไปไกลเลยโอ้โห
ตอนนี้ไม่ไกล
เย้ปรบมือดังๆ
ตอนนี้มาตอนนี้มาคะ
เท่าไหร่นะครับ
หก หกเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนค่ะ
หกเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนโห
อ้าวไป
อ้าวห้า
ระวังแตะ สามสองหนึ่ง
ปล่อยลบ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  โอ้โห
เดี๋ยวต้องวัดก่อนละอ่าหกเมตรสี่สิบเอ็ดเซน
โอ้โหหกเมตรสี่สิบเอ็ดเซนปรบมือ ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ยรถมันเลี้ยว
รถเลี้ยวหลบค่ะหลบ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 
ลบ
หลบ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  โอ้โห โอ้ไปไกลมาก
เอาไปนู้นไปตรงนู้น
เราตามรถไป
เท่าไหร่นะ
สิบเมตรเก้าสิบเจ็ดเซน
โอ้โห สิบเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนเกือบสิบเอ็ดเมตรพร้อมนะนับ
ห้า
ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
ปล่อยเลย
ลบลบลบ
เตรียมตัวลบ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  ลบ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 โอ้โหอ้าวไปเลยประกาศทีมไหนก่อนดีว่าทีมไหนมีระยะทางเท่าไหร่
ไปแล้ว เอาทีม
เอาทีม A ก่อนไหมทีม A เนี่ยเมื่อกี้ครั้งที่ไกลที่สุดนี่คือครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับมีระยะทางเท่าไหร่ครับ
เอก่อน ใช่ค่ะ สิบจุดห้าสี่ เมตรเลย
สิบจุดห้าสี่ เมตรนะครับอ่ะปรบมือดังๆหน่อย
ปรบมือหน่อยค่ะ
ไกลมากเลยนะครับ ส่วนทีมนี้ล่ะ
มี สิบจุดเก้าเจ็ด เมตรค่ะ
สิบจุดสิบจุดเก้าเจ็ด เมตรโอ้โหปรบมือดังๆ
อ่าต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าทีมที่ชนะคือทีม
ต่างกันนิดเดียว
บี นะคะ
ทีมที่ชนะคือทีมนี้อ่ะน้องๆปรบมือดังๆหน่อยครับ นี่อะไรที่คิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เนี่ยรถชนะเพราะว่าเข้าใจว่าตอนไปเนี่ยไปแบบช้าๆมากเลยใช่ไหม
ที่ทำให้รถ อ่าเราไปแบบช้า
อันนี้ครับเพราะว่ามันเป็นกระบังลมเพราะว่าผมคิดว่ามันจะต้านลมได้
คืออะไร
ๆลมที่
เหรอ
เพราะว่ามันหนัก
พัดมาตรงข้าม
เออผมว่าถ้าผมถ้ารถผมอ่ะล้อเนี่ยมันไม่มันไม่เบี้ยวอ่ะแล้วมันทำให้ผมไม่เลี้ยวอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมน่าจะไปไกลกว่านะ